Toshino รางไฟครับ รางไฟมีมาตรฐานมอกนะครับ ป้องกันไฟกระชากครับ max load สองพันสามร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็วัสดุไม่ลางไม่ลามไฟครับไม่ลามครับ ความไม่ลามไฟ นะครับ อันนี้ก็คือมี สิบ ช่องนะครับ แพ็กเกจเปิดง่ายๆครับ อันนี้ก็ มีด้านหลังให้ดูแต่ละรุ่นนะเขาจะมีจำนวนช่องแล้วก็ความยาวของสายนะครับ เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานของเรานะครับ ก็ เปิดมาดูกันสักเล็กน้อยครับ นี่ ข้างในก็ไม่ซับซ้อนนะครับ มันก็จะเป็นกระดาษแบบนี้เลยนะ แล้วก็ อันนี้เป็นปุ่มแยกนะครับสำหรับใช้งานนะครับ ปลั๊กสามขาสามารถ เสียบใช้งานได้นั่นเองนะ แล้วก็มี นี่ฟิวส์อยู่ข้างๆนะครับ ลักษณะเปลดี้เป็นพลาสติกนะ อันนี้โอเคฮะหารางไฟครับ